Mitchell and Ness แบรนด์ Mitchell and Ness ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ที่เมือง Philadelphia ในรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นจากร้านค้าเล็กๆ ที่จำหน่ายอุปกรณ์และเสื้อผ้ากีฬา โดยนักเทนนิสที่ชื่อแฟรงค์มิเชล แถมยังเคยเป็นแชมป์มวยปล้ำ และชาลเนส นักตีกอล์ฟชาวสกอตแลนด์ ซึ่งเขาทั้งสองเชี่ยวชาญการทำอุปกรณ์กีฬาเป็นอย่างมาก จำพวกไม้เทนนิส ไม้กอล์ฟ จึงได้ร่วมหุ้นลงทุนกัน ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสองห้า บริษัท Mitchell and Ness ก็ได้เริ่มทำยูนิฟอร์มสำหรับทีมกีฬาในท้องถิ่น ให้กับทีมเบสบอล ทีมฟุตบอล และยังกระจายไปถึงทีมกีฬาในโรงเรียนมัธยม และวิทยาลัย ภายในเมืองฟิลลี่ในเวลาต่อมา ถัดมาในปี หนึ่งเก้าสามสาม พวกเขาได้เข้าเป็น partnership เพื่อผลิตยูนิฟอร์มให้กับทีมเบสบอลอาชีพอย่าง Philadelphia Eagles เป็นทีมแรกที่ยาวนานมาถึง สามสิบ ปี และเริ่มขยายธุรกิจจนเป็นผู้ผลิตไม้ฮอกกี้ให้กับทีม เอ็น เอช แอล ในยุคนั้นตามมา จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แบรนด์ Mitchell and Ness ได้หันมาผลิตเสื้อผ้าให้กับอีกหลาย ๆ ทีมกีฬาอาชีพ โดยเริ่มจากทีมเบสบอลพิตต์สเบิร์กไพเรตนั้นมาขอให้ Mitchell and Ness ช่วยปรับแต่งเสื้อกั๊กที่ใช้ใส่แข่งลงแข่งขันแบบเก่ามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ให้ใหม่ และตามมาด้วยเสื้อของทีมเบสบอลเซนต์หลุยส์บราวน์ที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า สิ่งนี้จุดประกายความคิดให้เกิดการผลิตเสื้อเบสบอลคุณภาพดีของ Mitchell and Ness ขึ้น ในสไตล์วินเทจเจอร์ซี่เป็นต้นมา เสื้อเบสบอลของ Mitchell and Ness นั้นได้รับความนิยมจากแฟนกีฬาเป็นอย่างมาก และยังลามไปถึงวงการเพลง วงการบันเทิงฮอลลีวูดในสมัยนั้น ทำให้แบรนด์เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง จนทำให้สินค้านั้นขายดิบขายดี โดยเฉพาะเสื้อ Cooperstown Collection จากลีก เอ็ม แอล บี รวมไปถึงเสื้อในวงการกีฬาอื่นๆอย่าง บาสเกตบอล เอ็น บี เอ อเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล และฮอกกี้ เอ็น เอช แอล ที่ Mitchell and Ness นั้นค่อยๆเข้าถือลิขสิทธิ์ทั้งหมดในภายหลัง จนกลายมาเป็นแบรนด์ที่สำคัญในอุตสาหกรรมกีฬาจนมาถึงณปัจจุบัน และแถมยังเป็นบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดของเมือง Philadelphia อีกด้วย โดยในปัจจุบันสินค้าของ Mitchell and Ness นั้นมีอยู่หลากหลายมากมาย ที่ยังคงทำมาเพื่อเจาะกลุ่มแฟนกีฬา และกลุ่มบุคคลทั่วไป ไม่ว่าจะชายหรือหญิง รวมไปถึงเด็กที่ชื่นชอบในสไตล์การแต่งตัวแบบวินเทจสปอร์ต โดยสินค้ามีแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้แก่ กลุ่มเสื้อเจอร์ซี่จากลีกต่างๆ เช่น เสื้อ เอ็น บี เอ Swingman เสื้อ เอ็น บี เอ Authentic เสื้อ เอ็น เอฟ แอล Legacy เสื้อ เอ็น เอฟ แอล Authentic เสื้อ เอ็ม แอล บี Authentic และเสื้อ เอ็น เอช แอล Blue Line ที่มักจะมาพร้อมกับกางเกงกีฬาชนิดต่างๆ ตามด้วยกลุ่มเสื้อผ้า clothing ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดต่างๆ เสื้อ hoodie เสื้อสเวทเชิ้ต เสื้อแจ็คเก็ต และ outerwear ต่างๆ อีกมากมาย รวมไปถึงกลุ่มรองเท้า และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหมวกที่เป็นสินค้ายอดนิยม และมักจะมีงาน collab ออกมาอยู่มากมายตลอดเวลา ที่มักจะออกแบบหมวกมาในสไตล์วินเทจเรโทรซะเป็นส่วนใหญ่ โดยสินค้าของ Mitchell and Ness นั้น สามารถหาชมหาซื้อได้จากเว็บไซต์หลักในอเมริกาอย่าง Mitchell and Ness dot com หรือไม่ก็จากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่มีอยู่ทั่วโลกก็ได้เช่นกัน และสิ่งที่มักจะมาพร้อมกับแบรนด์เก่าแก่ชื่อดังแบบนี้ ก็คงจะเป็นของลอกเลียนแบบปลอมแปลงขึ้นมาขาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือหมวกที่จะเจอเยอะที่สุด แต่ก็ยังมีข้อแตกต่างและวิธีการดูอยู่อย่างเห็นได้ชัด ไว้ผมจะมาอธิบายให้ชมกันในภายหลังอีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดสาระดีๆที่เกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัย หรือมีข้อมูลที่อธิบายผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ